ข่าวพระค่ำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ เจ็ด ธันวาคม โดยโค้ชเชฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเย็นนี้ขอเสนออะไรยังไงเมื่องานนี้เขามีสไตล์ที่คล้ายชาก้าแมนยูเตรียมที่จะเบียดมาดริดล่าตัวแข้งทางเลือกของบอร์ตันที่ราคา สามสิบ ล้านปอนด์นะโดยแมนยูยังคงเดินหน้าในการเสริมแดนกลางอย่างจริงจังหลังเป้าหมายหลักอย่างทางด้านของอดัมวอร์ตันของทางด้านคริสตัลพาเลซตกตั้งค่าตัวสูงเกินงบประมาณที่สโมสรมองว่าเหมาะสมทำให้พวกเขาหันไปให้ความสนใจในตัวทางเลือกที่คุ้มค่ามากกว่าซึ่งคาดกันว่าจะมีค่าตัวอยู่ที่ประมาณราว สามสิบ ล้านปอนด์และก็กำลังได้รับความสนใจจากทางด้านของเรอัลมาดริดเช่นกันหนึ่งในผู้เล่นที่ถูกพูดถึงมากก็คือมิดฟิลด์ดาวรุ่งที่ถูกยกย่องว่าเล่นคล้ายกับทางด้านของกานิชชากามีความดุดันอ่านเกมดีและก็จ่ายบอลแม่นยำโดยมิดฟิลด์โปรไฟล์แบบชากานั้นมีคุณสมบัติที่ทีมของโรเบนอาโมริมและก็โครงสร้างทีมปัจจุบันต้องการโดยมีความแข็งแกร่งในแดนกลางแมนยูนั้นขาดมิดฟิลด์ที่มีความดุดันในการเข้าปะทะและคุมจังหวะเกมแบบที่ชาก้าเคยทำให้กับอาร์เซนอลผู้เล่นเป้าหมายรายนี้มีสไตล์ลักษณะนี้อย่างชัดเจนการขึ้นเกมของแมนยูยังคงติดขัดอยู่โดยเฉพาะเมื่อเจอกับทีมที่กดดันสูงผู้เล่นสไตล์คุมจังหวะบวกจ่ายบอลไกลแม่นและช่วยปลดล็อกตรงนี้ได้ความยืดหยุ่นเช่นนี้ทำให้ทางด้านของฝั่งโรเบนอาโมริมสามารถปรับแท็กติกได้มากยิ่งขึ้นไม่ว่าจะเล่นในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง สี่ สาม สาม หรือ สาม ห้า สอง ตอนที่เข้าไปบุกก็ตามทีโดยงานนี้การทางด้านของฝั่งมาดริดเองก็ให้ความสนใจผู้เล่นโปรไฟล์นี้เพราะว่าพวกเขาเองนั้นกำลังมองหาตัวต่ออนาคตสำหรับแทนที่โทนี่โครสและก็บรูก้าโมริชที่อายุมากขึ้นโดยแบรนด์ใหญ่กว่าความมีโอกาสในการเล่น ยู ซี แอล ที่สม่ำเสมอระบบการเล่นที่ปลุกปั้นดาวรุ่งที่ดีเป็นอย่างมากพร้อมให้โอกาสในการลงเล่นทันทีและก็มีโปรเจกต์ที่ต้องการจะสร้างเกมใหม่ของทีมด้วยค่าตัวอยู่ที่ประมาณ สามสิบ ล้านปอนด์มันไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้ว โดยเดี๋ยวนี้กำลังจะเป็นหนึ่งในประเด็นร้อนของตลาดนักเตะเพราะว่าเป็นการแข่งขันกันโดยตรงระหว่างแมนยูกับทางด้านของเรอัลมาดริดเพื่อแย่งมิดฟิลด์ค่าตัว สามสิบ ล้านปอนด์ที่ถูกมองว่ามีสไตล์ที่คล้ายกับกานิชชากาและสามารถเป็นหัวใจของแดนกลางของสโมสรใหญ่ได้อนาคตอันใกล้นี้ ก็เป็นว่างานนี้ถ้าเกิดว่าสนใจจะได้จริงนะฮะแมนยูเดินหน้าลุยอย่างเดียวครับเรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงเมื่องานนี้ลืมเรื่องเฮฟเว่นไปเถอะนะอาโมริมต้องโละแข้งแมนยูที่ห่างชั้นเกินมาตรฐานแบบสุดกู่ทิ้งไปโดยการเข้ามาของบริเวณอาโมริมฐานะที่เป็นผู้จัดการทีมแมนยูคนใหม่ทำให้เกิดความคาดหวังครั้งใหญ่ในหมู่แฟนบอลในครั้งนี้บอกว่าเขาจะนำปรัชญาฟุตบอลยุคใหม่ของแบบสปอร์ติ้งริชบอนหรือฟุตบอลโบโปรแกรมซิโว เข้ามาปรับโครงสร้างทีมให้ดีขึ้นอย่างเป็นระบบ แต่ก่อนจะสร้างสวรรค์ใหม่ของแมนยูนั้น อาโมริมต้องเริ่มจากการจัดการกับเรื่องของปัญหาที่ยังคงค้างคาอยู่ หนึ่งในนั้นก็คือผู้เล่นที่ถูกมองว่าไม่เข้าเกณฑ์มาตรฐานของทีมชุดใหญ่แบบรุนแรงตามที่สื่ออังกฤษรายหนึ่งได้กล่าวอ้างในครั้งนี้ โดยแม้ว่าหัวข้อข่าวจะไม่ได้ระบุชื่อชัดเจน แต่ว่าบริบททั่วไปของข่าวประเภทนี้มักจะชี้ไปยังผู้เล่นที่ฟอร์มตกหนัก ไม่เข้ากับระบบการเล่นใหม่ ทัศนคติหรือว่าความมุ่งมั่นค่อนข้างจะต่ำ หรือค่าจ้างสูง แต่ผลงานต่ำกว่ามาตรฐานอย่างชัดเจนในครั้งนี้ เรียกว่าผู้เล่นที่เสียบอลง่ายในยุคก่อนหน้านั้น ไม่สามารถทำลาทำตามแท็กติก pressing ได้ ไม่มีผลลัพธ์ในเกมรุกหรือว่าเกมรับ ซึ่งอโมริมจึงจำเป็นจะต้องเคลียร์พื้นที่ก่อนที่จะเริ่มสร้างทีมใหม่ในครั้งนี้ ซึ่งอโมริมนั้นต้องการนักเตะที่เหมาะสมกับบอล dynamic และก็เร็ว เช่นมิดฟิลด์ control เกม ปีกวิงแบ็กพลังงานสูง กองหน้าเทคนิคดีที่กดดันคู่แข่งได้ การโละผู้เล่นที่ไม่ถึงระดับนั้นทำให้เขาสามารถสร้างโครงสร้างทีมใหม่ได้ง่ายยิ่งขึ้นในครั้งนี้ โดยนี่คือยุคใหม่ที่ใครก็ไม่ใช่ตัวจริงโดยอัตโนมัติ ทุกตำแหน่งต้องแข่งขันและก็พิสูจน์ตนเองในสนาม โดยอโมริมก็เน้นความเร็ว ความดุดันและความดึงดูดในการเล่น นักเตะไม่สามารถจะตอบสนองสนองต่อความเข้มข้นแบบนี้ และจะไม่มีที่ยืนในทีมอย่างแน่นอนนะ ก็เป็นว่างานนี้ผมใครนะฮะที่ตกหล่นโดนอย่างแน่นอนเฉดหัวจากทางทีม ไม่ช้าก็เร็วนี้เห็นได้เลยนะครับ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงแมนยูเปิดการหารือกันภายในเพื่อจะคว้าซูเปอร์ดาวรุ่งพรีเมียร์ลีกซึ่งมีค่าตัวที่ถูกกว่าแอนเดอร์สันซะอีกนะ เมื่องานนี้บอกได้เลยนะฮะ สื่ออังกฤษรายงานข่าวบอกว่าแมนยูเปิดการประชุมภายใน หรือว่า Internal Talks เพื่อจะเร่งการพิจารณาคว้าตัวดาวรุ่งระดับ super talent จากพรีเมียร์ลีกซึ่งถูกประเมินว่ามีค่าตัวถูกกว่าอดัมวอชตันหรือว่าอาแอชชิฟเกหรือว่าเลวินแอนเดอร์สันตามที่หลายข่าวโยงก่อนอยู่ด้านนี้ โดยการขยับครั้งนี้สะท้อนว่าแมนยูภายใต้โครงสร้างใหม่กำลังพยายามจะซื้อผู้เล่นที่ราคาเหมาะสม แต่คุณภาพสูงมากกว่าจะทุ่มเงินเกินจำเป็นเหมือนยุคก่อนในครั้งนี้ ซึ่งแมนยูต้องการนักเตะที่พัฒนาได้อีกประมาณราว สี่ถึงหก ปี และก็เป็นแกนกลางทีมในระยะยาว โดยโครงการคล้ายกันกับที่หลายทีมใหญ่ทำในครั้งนี้เช่นอาร์เซนอล ลิเวอร์พูล เชลซี ยุคใหม่ โดยราคานักเตะอังกฤษนั้นบอกได้เลยนะว่าพุ่งสูงอย่างมาก โดยผู้เล่นอย่างบอสตันหรือว่าอเล็กซ์ สกอชมักถูกตั้งราคาไว้สูงถึง ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ ล้านปอนด์ การเจอตัวค่อนข้างเกรดสูงเนี่ยแต่ราคาย่อมเยานั้นทำให้แมนยูจึงต้องรับพิจารณาในครั้งนี้ โดยกุนซือบริเวณอาโมริมต้องการมิดฟิลด์เทคนิคดี ผ่านบอลเร็ว และก็วิ่งคมคุมโซนได้ เพรสชิ่งฉลาด ดาวรุ่งที่ถูกกล่าวถึงคาดว่าจะสามารถเล่นในระบบ สาม สี่ สาม หรือว่า สี่ สอง สาม หนึ่ง ได้อย่างลงตัวด้วยซ้ำไป ซึ่งคำว่า super talent นั้นได้หมายถึงนักเตะแบบไหนในเกรดพรีเมียร์ลีก โดยกันนี้เด็กคนนั้นต้องอายุ สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ด ปี ตัวจริงสม่ำเสมอในทีมต้นสังกัดด้วย ด้านเทคนิค เช่นเลี้ยงบอล คุมจังหวะผ่านบอลได้ดี ได้รับคำชมจากแมวมองหรือผู้จัดการทีมคู่แข่งที่ดี มีศักยภาพถูกปั้นให้เป็นนักเตะระดับยุโรปได้ ตัวอย่างโปรแกรมใกล้เคียงในพรีเมียร์ลีกอย่างเช่น คอบบี้ไมโน ตัวอย่างเพื่อจะอ้างอิงนะฮะ อเล็กซ์ สกอช แอชลีย์ เกย์ และก็แคนนัน ชุกบูเมกา โดยแมนยูต้องการนักเตะประเภทนี้ แต่ราคาไม่แพงเท่าแอนเดอร์สัน หรือว่าวอชตันในครั้งนี้นั่นเองนะ โดยงานนี้ซึ่งแมนยูเองก็กำลังขยับอย่างจริงจังนะครับว่าจะการคว้าซูเปอร์สตาร์พรีเมียร์ลีกเนี่ยที่ราคาถูกกว่าเป้าหมายใหญ่บางรายอย่างแอนเดอร์สันหรือว่าวอร์ตัน การเปิดประชุมภายในบ่งบอกเลยว่าเรื่องนี้อยู่ในระดับความสำคัญของสโมสร เนื่องจากว่าผู้เล่นรายนี้ตรงตามความต้องการของอโมริม ไม่ว่าจะเป็นทั้งทางด้านของแท็กติกและก็โครงสร้างทีมในระยะยาวในครั้งนี้นั่นอีกนะ ก็เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กัน ว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ แค่นี้ยังแย่เลยนะ คีนเหลืออดสับผี ปิดเกมไปไม่เป็น รอยคีนวิจารณ์แมนยูอย่างหนักที่ไม่สามารถที่จะปิดเกมรักษาสกอร์ขึ้นนำเหนือเวสต์แฮมในครั้งนี้เอาไว้ได้ คีนนั้นโจมตีสโมสรเก่าของเขาหลังจากที่แมนยูนั้นพลาดท่าเสมอกับเวสต์แฮมหนึ่งต่อหนึ่ง หลังจากเมื่อสัปดาห์ก่อนแพ้กับเอเวอร์ตัน สิบ คนที่โอลด์แทฟฟอร์ด โดยตำนานกองกลางได้กล่าวกับทางด้านของสกายสปอร์ตในครั้งนี้บอกว่าคุณต้องพยายามจะรับมือให้ดีกว่านี้ในการเจอกับทีมท้ายตารางคะแนน สาม ทีมสุดท้าย และก็เอเวอร์ตัน สิบ คน ถ้าแค่นี้คุณยังรับมือไม่ได้ แล้วจะประสาอะไรกับการเป็นทีมหัวตารางคะแนน ถ้าพวกเขากังวลใจ คุณต้องต้องกังวลแล้วว่าทำไมพวกเขาถึงยังคงเล่นให้กับแมนยูในครั้งนี้เพิ่มเติมอีกนะ และหากว่าพวกเขากลัวอะไรกัน กลัวเวสต์แฮมเนี่ยนะ กลัวทำไม ผมดูเกมอย่างใกล้ชิดแล้วขาดทั้งคุณภาพและก็ความเข้มข้น พวกเขายิงได้สองประตูใส่พาเลช แต่พวกเขาตั้งรับเหมือนทีมสมัครเล่นซะอย่างนั้น คืนนี้คุณชมแมนยูก่อนเกม และพวกเขาเองก็สามารถขึ้นไปอยู่อันดับที่ห้าของตารางคะแนนได้ ซึ่งทีมนี้ยังไม่พร้อมที่จะขึ้นไปอยู่อันดับที่ห้าเลย เมื่อพิจารณาถึงงบที่เสียไป นักเตะในทีมก็ยังคงขาดความแข็งแกร่งในเชิงลึก โดยเฉพาะในแนวรุก ทั้งเกมรับและก็กองกลางที่มีคำถามมากมายซะเหลือเกิน ผมคงจะไม่ไว้ใจหรือว่าเชื่อว่าทีมนี้จะทำผลงานได้ดีมากน้อยแค่ไหน ผมมองไปที่เมสันเมาส์ตอนที่เขาลงสนามมา เขาเหมือนเด็กนักเรียนเลยก็ว่าได้ ผลเกมการแข่งขันนี้ทำให้แมนยูอยู่อันดับที่ แปด ตามหลังเชลซีในอันดับที่ สี่ อยู่เพียงแค่สองแต้ม ซึ่งก็เป็นโอกาสที่พลาดไปอย่างเห็นได้ชัดเจน โดยคีนนั้นอ้างว่าพวกเขากลัวที่จะปิดเกมในครั้งนี้ โดยเขากล่าวเสริมบอกว่าแมนยูยิงได้เพียงแค่ประตูเดียวจากสองเกมเหย้าหลังสุด พวกเขากำลังกดดันตนเองทุกครั้งที่ผมดูทีมแมนยูชุดนี้ พวกเขาทำให้ผมผิดหวัง พวกเขาไม่เฉียบคม และก็ไม่ดุดันมากพอที่ทำหน้าที่นี้ให้สำเร็จนะ ผมคิดว่ามาตรฐานการเล่นของแมนยูในสามหรือว่าสี่เกมหลังสุดนั้นย่ำแย่ แย่มากจริงๆ คืนนี้พวกเขาดูกลัวที่จะทำหน้าที่ให้สำเร็จกันอีกครั้ง กลัวที่จะขึ้นไปอยู่อันดับที่ห้าของตารางคะแนนในครั้งนี้ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเย็นครับ ขอบคุณทุกคนตามรับชมผม กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับ ขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ